สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Fund for Fun อยู่กับผมธนะชัย ณ นครนะครับแหมผ่านไป ครึ่งปีแล้วนะครับเข้าสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังพอร์ตการลงทุนนะครับของนักลงทุนแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็แน่นอนครับสัปดาห์นี้นะครับเรายังคงมีข้อมูลดีๆข้อมูลเด็ดๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังกันนะครับแน่นอนครับผู้ที่จะให้ข้อมูลเป็นใครไปไม่ได้นอกจากดร.ฟอร์นะครับสวัสดีครับดร.ฟอร์ครับ
สวัสดีครับพี่โจและกราบรอบวงชาวกองทุนทุกท่านครับ
ครับสัปดาห์นี้มีข้อมูลอะไรเด็ดๆมาเล่าสู่กันฟังกันบ้างครับ
นั่นแน่วัยรุ่นรัชดาใจร้อนซะงั้นค่อยๆตามกันไปเดี๋ยวก็รู้เองครับ
ครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกับทางด้านดร.ฟอร์กันเลยนะครับในช่วงของ เจาะข่าวกองทุน
เจาะข่าวกองทุนสัปดาห์นี้พาคุณไปเจาะกองทุนใหม่ๆซิ่งๆเพิ่งเสนอขายไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับนั่นก็คือกองทุน Complex Structure Return หรือ เอ็ม ดี ไอ จี ไอ วัน วาย เอ จากบลจ. เอ็ม เอฟ ซี ครับกองนี้มีความเสี่ยงระดับ ห้า เปิด ไอ พี โอ ครั้งเดียวตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ลงทุนขั้นต่ำครั้งแรก ห้าแสน บาทโดยผู้ลงทุนไม่สามารถขายคืนหน่วยลงทุนในช่วงเวลา หนึ่ง ปีและเมื่อครบอายุโครงการจะทำ Auto Redeem เข้าบัญชีธนาคารของผู้ถือหน่วยครับ เอ็ม ดี ไอ จี ไอ วัน วาย เอ เป็น Complex Fund ที่มีจุดเด่นหลายอย่างนะครับ ทั้งการลดความเสี่ยงขาดทุนเงินต้น ลดความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง เพราะว่าอายุโครงการเพียงหนึ่งปี ทั้งยังมีโอกาสรับผลตอบแทนแบบคงที่จากสัญญาออปชั่นหรือวอร์เรนต์ทุก สาม เดือน โดยกองทุนจะแบ่งเงินลงทุนเป็น สอง ส่วนครับ ส่วนแรกจะลดความเสี่ยงขาดทุนเงินต้น โดยลงทุนในตราสารหนี้และหรือเงินฝากทั้งในและต่างประเทศ ที่มีเรตติ้งระดับ Investment Grade ประมาณ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี มีเป้าหมายให้เงินลงทุนเติบโตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบอายุโครงการ ซึ่งเป็นการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนหรือ Hedging สำหรับการลงทุนในตราสารหนี้และหรือเงินฝากต่างประเทศทั้งจำนวนครับ เงินลงทุนอีกส่วนมีเป้าหมายเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนแบบคงที่จากสัญญาออปชั่นหรือวอร์เรนต์ทุก สาม เดือน โดยจะลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเภทออปชั่นหรือวอร์เรนต์ที่จ่ายผลตอบแทนแบบดิจิตอลคูปอง อ้างอิงกับตะกร้าหลักทรัพย์หรือบาสเกตที่ประกอบด้วยหุ้นอ้างอิงของบริษัทจดทะเบียนในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จำนวน หนึ่งถึงสอง หลักทรัพย์ สัดส่วน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี ซึ่งกองทุนจะไม่ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนสำหรับการลงทุนในสัญญาออปชั่นหรือวอร์เรนต์ครับ และมากันที่รายงานผลตอบแทนกองทุนปิดท้ายเบรกนี้ จากบริษัท Morningstar Research ประเทศไทยจำกัดเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้เป็นคิวของกองทุนหุ้นกลุ่มอาเซียน สิบอันดับแรกที่ให้ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีดีที่สุด จากข้อมูลในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผลตอบแทนอันดับหนึ่ง กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นอาเซียนเพื่อการเลี้ยงชีพจากบลจ.บัวหลวงทำผลงานไป เจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นอาเซียนจากบลจ.บัวหลวงเช่นกันครับ เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม กองทุนเปิด เค แทม อาเซียน Equity Fund ชนิดสะสมมูลค่าจากบลจ.กรุงไทย เจ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี International ASEAN Star สิบ จากบลจ. เอ็ม เอฟ ซี หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับห้า กองทุนเปิด Principal เวียดนามไทย Opportunity ชนิดสะสมมูลค่าจากบลจ. Principal กองนี้ติดลบนะครับ ลบ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับหก กองทุนเปิด K ASEAN Economic Community หุ้นทุน จากบลจ.กสิกรไทย ลบ สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ด กองทุนเปิด One Stock ASEAN Select Dividend Index Fund จากบลจ. One ลบ สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับแปด กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้น ซี แอล เอ็ม วี ที ชนิดสะสมมูลค่าจากบลจ.กรุงไทย ลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับเก้า กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้น ซี แอล เอ็ม วี ที ชนิดจ่ายเงินปันผลจากบลจ.กรุงไทยเช่นกัน ลบ หกจุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปิดท้ายอันดับ สิบ ก็จากบลจ.กรุงไทยนะครับ กองทุนเปิด KTAM ASEAN Equity Fund ชนิดเพื่อการออม สำหรับกองนี้เพิ่งจะตั้งได้ไม่ถึงปี ยังวัดผลตอบแทนไม่ได้ครับ จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาตามนี้ครับพี่โจ
แหมก็โอเคครับรับไว้พิจารณานะครับสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ
แม่น้อยกว่านี้ได้ไงครับ เพราะนี่คือ Fund for Fun ทำเรื่องกองทุนให้เป็นเรื่องสนุกครับ แล้วพบกับผมดรฟอร์ได้ใหม่ วันอาทิตย์หน้าบ่ายโมง วันนี้จบภารกิจ กราบลาพี่โจและชาวกองทุนทุกท่านไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ
ครับขอบคุณดรฟอร์มากนะครับผมสำหรับข้อมูลดีๆในสัปดาห์นี้ สำหรับในช่วงต่อไปเป็นช่วงของ Fund Hunting นะครับสัปดาห์นี้จะไปสัมภาษณ์คุณฐปนันท์รัตนเนตรผู้อำนวยการอาวุโสและผู้บริหารสายงานกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็กซ์สปริง จำกัดนะครับสัปดาห์นี้เราจะไปสัมภาษณ์คุณฐปนันท์เกี่ยวกับเรื่องของมุมมองของ เอ็กซ์สปริง นะครับต่อตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับว่าเขามีมุมมองอย่างไรบ้างต้องติดตามปัจจัยอะไรบ้างนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าการจับพอร์ตการลงทุนนะครับว่าสินทรัพย์ที่อยู่ในตลาดกับนอกตลาดนั้นควรจะแบ่งสัดส่วนกันออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็กองทุนที่น่าสนใจจากบลจ. เอ็กซ์สปริง นะครับ
ออฟฟิศคุณมีคนแบบนี้ไหม
เป็นไงบ้าง โปรเจกต์ใหม่ของลูกค้าที่ให้ไปทำ
ยากมากค่ะหัวหน้า เสร็จหมดแล้วค่ะ วันนี้ต้องสีแดงเท่านั้น
ถ้างานนี้ขายลูกค้าไม่ผ่านอ่ะเพราะเองเลย
ไหนขอดูข้อมูลสิ
น้องๆคะ คืนนี้ไปปาร์ตี้กับพี่เจด and the gang นะ
แล้วกองทุนแบบไหนจะเหมาะกับพวกเขา ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ที่ Facebook เค แทม Smart Trade
เข้าสู่ช่วงของ Fund Hunting กันนะครับอยู่ในสายกับทางด้านคุณฐปนันท์แล้วนะครับสวัสดีครับคุณฐปนันท์
ครับสวัสดีครับ
ครับล่าสุดเรามีมุมมองต่อตลาดหุ้นทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นสำคัญสำคัญ
ครับผม สภาวะตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับในไตรมาสที่ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะประเทศพัฒนาแล้วนะครับอย่างสหรัฐญี่ปุ่นเนี่ยนับได้ว่าสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ โดยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับในไตรมาสที่สองไตรมาสเดียวเนี่ยปรับขึ้นมาแล้วกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดญี่ปุ่นเองนะครับหรือดัชนีโทปิกเนี่ยก็โดดเด่นเช่นกันนะครับบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยุโรปนะครับหรือดัชนี Stock หกร้อยเนี่ยทรงตัวทรงตัวนะครับเนื่องจากดัชนีดังกล่าวเนี่ยได้ปรับตัวขึ้นแรงนะครับในช่วงก่อนหน้านี้คือปลายปี สองพันยี่สิบสอง ถึงไตรมาสหนึ่งนะครับของปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับมาแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในตลาดประเทศเกิดใหม่นะครับหรือ emerging market เนี่ยเช่นจีนหรือภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็ยังไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับในช่วงไตรมาสที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันเดือนกรกฎาคมนั้นเราเริ่มเห็น fund flow นะครับหรือทิศทางการเงินนะครับทุนไหลเข้ากลุ่มประเทศเกิดใหม่อันเนื่องมาจากการอ่อนค่าลงของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาตลาดหุ้นเกาหลีใต้ดัชนีคอสปิก็บวกไปแล้วกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ และเวียดนามเองเนี่ยก็เริ่มมีท่าทีที่จะฟื้นตัวขึ้นบวกนะครับบวกไปแล้วกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมีความผันผวนจากประเด็นความไม่แน่นอนของการเมืองภายในประเทศนะครับส่วนพี่ใหญ่อย่างจีนเองเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังคงเผชิญปัญหาการฟื้นตัวที่ต่ำกว่าคาดในหลายตัวเลขเศรษฐกิจส่งผลให้ตลาดหุ้นของจีนเนี่ยปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคอื่นของประเทศเกิดใหม่ครับ
อืมครับผมครับแล้วตอนนี้เรามีประเด็นอะไรบ้างครับที่ดูแล้วมันน่าจะส่งผลกระทบต่อต่อการลงทุนนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ฮะครับ ดู
ครับผมปัจจัยที่จะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญนะครับต่อมูลค่าของสินทรัพย์การเงินเนี่ยคงหนีไม่พ้นผลประกอบการของบริษัทนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็สองเนี่ยก็คือสภาพคล่องในตลาดการเงินอันนี้ต้นเหตุจากดอกเบี้ยนโยบายนะครับ
ครับ
โดยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นปีที่ดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐเนี่ยหรือ Fed Fund Rate นะครับนั้นมีน้ำหนักนะครับต่อการลงทุนอย่างสูง เนื่องจากเป็นปีที่การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงนะครับโดยเริ่มต้นจากระดับดอกเบี้ยที่ต่ำมากใกล้ศูนย์นะครับเพิ่มไปถึงราว สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีเดียว
ครับ
นั่นหมายความว่า นะครับสภาพคล่องส่วนหนึ่งเนี่ยในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยจะถูกย้ายเข้าไปสู่สินทรัพย์ปลอดภัยเช่นบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ
อืม ครับ
รวดเร็วนะครับปีนั้นผลตอบแทนในตลาดก็จะไม่ดีนะครับ
ครับ ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนทั่วโลกนะครับเริ่มเห็นความมีความเห็นนะครับในทิศทางเดียวกันว่าเฟดเนี่ยหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเริ่มจะเข้าใกล้จุดสูงสุดของการขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย
ครับ
โดยอ้างอิงจาก ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะครับพบว่าตลาดเนี่ยคาดหวังอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ Fed Fund Rate เนี่ยในช่วง หก เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปัจจุบัน Fed Fund Rate นั้นอยู่ที่ระดับไม่เกิน ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแสดงให้เห็นว่าจุดจบหรือจุดสูงสุดของการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าจะจบในเร็วนี้นะครับ ดังนั้นถ้าสรุปประเด็นนะครับที่คาดการณ์ว่าจะมีผลต่อการลงทุนในครึ่งปีหลังเนี่ย
อืมครับ
น้ำหนักส่วนใหญ่จะ มาจากผลประกอบการของบริษัทที่จดทะเบียนนะครับว่าสามารถโตได้เท่ากับหรือมากกว่าความคาดหวังของนักลงทุนหรือไม่นะครับ
อืม ครับ
ถ้าผลดำเนินการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสนองความต้องการของตลาดได้เนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นน่าจะยังปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับในช่วง
ครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะครับซึ่งจะเป็นช่วงรายงานผลประกอบการครึ่งปีของบริษัทส่วนใหญ่ครับ
อืม ครับผมครับคือหลักๆเลยเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานของบริษัทนั้นๆเลยใช่ไหมครับผมฮะ
ใช่ครับมากกว่าเรื่องดอกเบี้ยเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยก็ถ้าตามตลาดคาดเนี่ยก็ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดแล้วนะครับผมว่า
อืม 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 ครับผม
เราอาจจะต้องกลับไปตรง fundamental ของตัวบริษัทนะดูผลประกอบการเป็นหลักนะครับในช่วงถัดจากนี้ครับ
ครับผมครับแต่แต่แต่ที่ผ่านมารู้สึกว่า ตอนนี้ นักลงทุนหลายๆคนเองก็เริ่มจะมีการหันหัวเรือไปไปลงทุนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่อยู่นอกสินทรัพย์ที่เป็นนอกตลาดหรือแบบสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงที่แบบว่าเอ่อไม่ไม่ได้สูงมากมากขึ้นหรือเปล่าครับผม
ก็อันนี้ถูกต้องนะครับจริงๆ
อืม
จะเรียกว่าความเสี่ยงไม่ได้สูงเนี่ยก็ก็ อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวแต่
ครับ
อาจจะนับว่าเป็นสินทรัพย์นอกตลาดที่ความผันผวนเนี่ยต่ำครับเทียบ
ต่ำอ๋อครับ
กองทุนที่ที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่ง
ครับผม
กระแสการกระจายพอร์ตไปลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยที่ผมขอเรียกแทนนะครับว่า private asset นั้น ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับในในต่างประเทศเองนะครับแม้แต่ในไทยเนี่ย แม้ว่าในไทยเนี่ยยังถือเป็นเรื่องใหม่อยู่บ้างนะครับเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยการลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดนั้นนะจะถูกมองถูกจำกัดอยู่เฉพาะนักลงทุนรายใหญ่มากๆนะครับที่มี access กับสถาบันการเงินต่างประเทศนะครับแล้วก็นักลงทุนสถาบันใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าวงเงินการลงทุนขั้นต่ำค่อนข้างสูงอาจจะอยู่ที่ แปดถึงเก้า หลักนะครับสำหรับการเริ่มต้นการลงทุนนะครับซึ่งสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายในตัว detail นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ครับผมทางสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยถ้าให้ผมแบ่งย่อยเป็นเป็นสี่ประเภทหลักนะครับก็จะมีหนึ่งเรียกว่า
อืม
private equity นะครับหรือหุ้นสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับอันนี้ก็คือบริษัทส่วนใหญ่เลยจริงๆทั้งในไทยและต่างประเทศเนี่ยก็คือไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเป็นบริษัทจำกัดนะครับสองเนี่ยก็คือ
ครับ
private real estate นะครับคือหุ้นสามัญนะครับของบริษัทหรืออสังหาริมทรัพย์ปกติเลยเนี่ยที่ซื้อขายกันเปลี่ยนมือโดยไม่ผ่านตลาดจดทะเบียนนะครับเช่น บริษัทที่ลงทุนในอพาร์ตเมนต์ออฟฟิศหรือแม้แต่โกดังเก็บสินค้าที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดนะครับ อันดับที่สามเนี่ยเราจะมีคล้ายๆ private real estate เนี่ยก็คือ private infrastructure นะครับคือหุ้นสามัญของบริษัทหรือโครงการโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่จำเป็นเช่นสนามบินโรงไฟฟ้าทางด่วนเสาสัญญาณนะครับโทรคมนาคมเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ มีรายได้สม่ำเสมอให้กับนักลงทุนนะครับแล้วก็สี่เนี่ยคือรูปแบบ private credit นะครับคือสินเชื่อเอกชนที่ทำสัญญากันโดยไม่ผ่านตัวกลางนะครับคือจริงๆก็ง่ายๆเหมือนปล่อยกู้นะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่ง ใน private asset นะครับเป็นสินทรัพย์ที่อย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือมี ส่วนใหญ่เนี่ยความผันผวนไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่ามันจะมีการบุ๊กกำไรนะครับแล้วบุ๊กราคาขอโทษครับบุ๊กราคาเนี่ยค่อนข้าง ช้านะครับอาจจะมีการ book ราคาทุก quarter นะครับแทนที่จะเป็นทุกวันนะครับแล้วก็มันเป็นการ ลงทุนในบริษัทที่มุ่งเน้นสร้างผลตอบแทนจากธุรกิจนะครับในระยะยาวนะครับไม่ได้เน้นเก็งกำไรเหมือนในตลาดหุ้นดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยก็ค่อนข้างจะจะสม่ำเสมอกว่าถ้าดูจากในอดีตเนี่ยใน private asset เนี่ยก็จะทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลดความผันผวนให้ portfolio โดยรวมนะครับ
อืม ครับผมครับ
ครับ
ททีนี้หากหากหากเราจะมีการ ลงทุนนะครับในในสินทรัพย์ ที่ที่ได้กล่าวมานะครับช่วยช่วยบอกหน่อยครับว่าควรควรจะแบ่งสินทรัพย์ประเภทไหนถือเอ่อไปลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับแล้วก็เอ่อตาม คือตามตามแต่ละประเภทอะครับผม
ครับผมว่าอาจจะเป็นเป็นภาพรวมของของ private asset โดยรวมเทียบกับพอร์ตแล้วกันนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆเมื่อกี้ผมพูดถึงข้อดีของ private asset เข้ามานะครับแต่จริงๆอาจจะเรียนอีกนิดนึงว่า
ครับ
private asset เนี่ยมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับการลงทุนใน
อืม
private asset เนี่ยต้องลงทุนระยะยาวนะครับสองเนี่ย มันจะไม่มี liquidity มากนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยก็ต้องดูเรื่องความเสี่ยงสภาพคล่องนะครับแล้วก็เรื่องระยะเวลาการลงทุนที่แต่ละบุคคลเนี่ยรับได้นะครับซึ่งในเชิงของสัดส่วนเนี่ยหากกำหนดตัวกลางอ้างอิงจากหลักเกณฑ์การลงทุนด้านความเสี่ยงของกลตไทยนะครับจะพบว่าการลงทุนใน
อืม
private asset สำหรับประเทศเรานั้นยังอยู่ในจัดในประเภทสินทรัพย์ทางเลือกนะครับจึงเห็นสมควรว่านักลงทุนทั่วไปเนี่ยก็อาจจะ ไม่ควรกระจุกตัวในสินทรัพย์ประเภทนี้มากเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถ้าเป็นเลขแบบแบบคร่าวๆเลยนะครับสำหรับทุกคนแต่แต่ละคนก็อาจจะต่างกันไปนะครับ
ครับ
แต่ อย่างไม่นานมานี้นะครับผมได้มีโอกาสไปเข้าร่วมสัมมนากับทางบริษัทจัดการกองทุนนะครับ Hamilton Lane นะครับที่สิงคโปร์เนี่ย
อืม
Hamilton Lane เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนใน private asset ระดับโลกนะครับเขาก็มีการทำวิจัยนะครับอนาคตของ มูลค่าตลาดด้านการลงทุนใน private asset ระดับโลกนั้นนะครับจะเข้ามีเข้ามามีสัดส่วนใกล้เคียงกับ public asset ได้ในอนาคตดังนั้น product ในการลงทุนใน private asset เนี่ยมันก็จะค่อยๆแพร่หลายมากขึ้นนะครับ
ครับ
โดยปัจจัยดังกล่าวนะครับผสมกับความผันผวนในตลาดหุ้นณปัจจุบันที่ดูจะทวีคูณขึ้นนะครับ ภาพการลงทุนใน private asset เนี่ยก็คิดว่าน่าจะค่อยๆเติบโตขึ้นไปตอนนี้เรามองว่าสิบแต่ผมว่าอนาคตก็อาจจะโตไปตาม
อืม
product ที่มีในตลาดมากขึ้นครับ
ครับผมครับทีนี้ เรามีกองทุนมาแนะนำให้กับทางด้านนักลงทุนเอ่อเป็นเป็นกองทุนประเภทไหนบ้างครับที่ดูแล้วเข้ากับทีมสินทรัพย์ที่คุณฐปนันท์ได้แนะนำมาครับ
ครับผมจริงๆในตลาดเนี่ยไทยนะครับก็เริ่มมีมีกองทุนที่ลงทุนใน
อืม
private asset นะครับเป็น
ครับ
อยู่หลายเจ้านะครับเป็นทั้ง private real estate นะครับเป็น liquid product ก็คือซื้อเข้าออกได้นะครับในลงทุนใน private equity ก็มีนะครับพวก private debt ก็ก็เริ่มมีแล้วนะครับที่ที่ทำขึ้นมาดังนั้นก็ถือว่ามีทางเลือกให้นักลงทุนค่อนข้างค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่เราเองนะครับทาง XSpring เนี่ยเราก็มีมีนโยบายการลงทุนใน private asset เหมือนกันครับ
ครับ อืม
ซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยมี ทำเป็น private fund นะครับที่มีนโยบายในการลงทุนในหุ้นสามัญของบริษัทพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์นอกตลาดนะครับออกมาเป็นซีรีส์ซีรีส์นะครับอันนี้ก็
ครับ
ถ้านักลงทุนสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาติดต่อทางบริษัท XSpring ได้นะครับก็ทางครึ่งปีหลังเนี่ยเรามีกองทุนรวมนะครับที่จะเสนอขายเฉพาะผู้ลงทุนสถาบันหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับในประเภท
อืม
Fund of Fund ที่กระจายการลงทุนในเป็น private equity private real estate private infrastructure แล้วก็ private credit ก็คือทั้งสี่อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับลงทุนในกองกองทุนเดียวนะครับซึ่งการทำอย่างนี้ก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงนะครับให้กับนักลงทุนแล้วก็ช่วยลดความผันผวนของผลตอบแทนนะครับทั้งทั้งในตัวฟันเองนะครับแล้วก็ในพอร์ตการลงทุนรวมของนักลงทุนนะครับซึ่งในกองทุนเหล่านี้ก็จะมีกระแสเงินสดนะครับเข้ามาอยู่ในกองซึ่งอาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันมันมีการปรับตัวที่
อืม
smooth ขึ้นนะครับเทียบกับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์โดยโดยรวมนะครับ
ครับผมครับครับ อ่าหากนักลงทุนสนใจนะครับกองทุนหรือคำแนะนำสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดหรือติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับจริงๆทางเรานะครับก็มีมีทาง Wealth Advisor Team นะครับแต่ก็อาจจะอยากให้ทาง
อืม
ทางนักลงทุนเนี่ยอาจจะเข้ามาติดต่อก่อนทางเว็บไซต์นะครับ Spring Asset Management นะครับเราก็จะมีช่องทางเอาไว้ติดต่อทางนั้นแล้วก็อาจจะส่งทาง
ครับ ครับ
Wealth Advisor นะครับกลับไปนะครับแนะนำการลงทุนอีกครั้งนะครับเพื่อให้จัดพอร์ตเหมาะสมกับความเสี่ยงของแต่ละท่านครับ
อืม ครับ ครับผมครับสุดท้ายนะครับมีคำแนะนำให้กับนักลงทุนเพิ่มเติมอย่างไรบ้างหรือเปล่าครับท่ามท่ามกลางที่ภาวะตลาดเงินแล้วก็ตลาดหุ้นเองเนี่ยยังคงเผชิญกับความผันผวนไม่ว่าจะมาจากปัจจัยภายในประเทศแล้วก็ภายนอกประเทศครับ
ครับผมจริงๆสำหรับการลงทุนแล้วนะครับจริงๆผมมองว่าเรื่องสำคัญที่สุดเนี่ย
อืม อืม
ผมมองว่าการลงทุนเนี่ยอยากให้นักลงทุนมองเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับแล้วก็จัดพอร์ตสินทรัพย์ที่หลากหลายเพื่อช่วยต่อการทนทานความผันผวนนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ผมอาจจะยกตัวอย่างนะครับคำคมของนักลงทุนผู้เป็นตำนานระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับที่กล่าวไว้ว่า
อืม
don't put your eggs in one basket นะครับคืออย่าใส่ไข่ไว้ใน
แต่กาใบเดียว
ทั้งหมดนะครับในตะกร้าใบเดียวนะครับเพราะว่าถ้านักลงทุนเนี่ยทำพลาดนะครับทำตะกร้าหล่นนะครับหรือล้มลงเนี่ยโอกาสสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมด
อ่าครับ ครับ
หรือเสียหายหนักเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จากประสบการณ์ด้วยนะครับแล้วก็จากที่เราศึกษามานะครับการสร้างผลตอบแทนให้ฟื้นขึ้นนะครับจากการติดลบมากๆเนี่ย ไม่เพียงจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับนักลงทุนเองเนี่ยอาจจะหมดกำลังใจหรือออกจากตลาดไปเลยก็ได้ดังนั้นก็อยากให้เน้นเรื่องการกระจายความเสี่ยงนะครับเป็นหลักนะครับ
ครับผมครับ ขอบคุณมากนะครับคุณฐปนันท์ครับ
ได้ครับขอบคุณขอบคุณมากเลยครับยินดีครับผม
ครับ ครับก็คุณฐปนันท์นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็กซ์สปริง จำกัดนะครับก็จะเห็นได้ว่าผู้จัดการกองทุน หลายๆท่านนะครับส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีมีการบอกกันว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงแต่การไม่ลงทุนก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันนะครับลองตัดสินใจกันดูนะครับทั้งหมดนี้คือรายการ Fund for Fun คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันอาทิตย์ในเวลาประมาณบ่ายโมงตรงวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วผมแล้วก็ทีมงานของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน